ดูคำที่หนึ่งนะครับคำว่า งานวินัยวินัยคืออะไรนะครับตอบความศึกษาครับวินัยคือข้อห้ามและข้อปฏิบัติ วินัยจำได้สองระดับห้าสถานภาคตัดลดวินัยไม่ร้ายแรง วินัยร้ายแรงปลดออกไล่ออกวินัยอะไรนะปลดออกได้รับบำเหน็จบำนาญ นะครับ keyword ตรงนี้ครับการนำไปใช้ สมุดหมายเหตุลงเนาะลงอะไรครับ การว่ากล่าวตักเตือนไม่ต้องทำเป็นหนังสือแต่อาจทำบันทึกสมุดหมายเหตุ การว่ากล่าวตักเตือนหรือทำทันบนไม่ถือว่าเป็นโทษทางวินัยอ่า นะครับ โอเคครับอ๋อการทำทันบนให้ทำเป็นหนังสืออ่าต่างกันตรงนี้ นะครับ ภาคทันได้เลื่อนเนาะเมื่อกี้ไม่กากว่า การสั่งให้ออก ไม่ใช่โทษทางวินัยได้รับบำเหน็จบำนาญ <laughs> โอ้นะครับ โอเคต่อมานะครับวินัยไม่ร้ายแรงสิบสามข้อวินัยร้ายแรงสิบห้าข้อไม่ออก แต่เขาจะถามกรณีใครกระทำผิดวินัยร้ายแรงกว่าการไม่ร้ายแรง วิธีสังเกตนะครับให้สังเกตคำลงท้ายหรือสังเกตพฤติการ นะครับไม่ตรงต่อเวลาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งไม่เป็นแบบอย่างการแกล้งกระทำการเฉยๆเนี่ยคนอื่นยังไม่เสียหายเนี่ย วินัยไม่ร้ายแรง แต่ถ้าผู้อื่นเสียหายร้ายแรง ข่มเหงข่มกดขี่ผู้อื่นมาร้ายแรงโอ้โหละคัดลอกผลงานร้ายแรงเสพยาเสพติดร้ายแรง นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับความผิดทางจรรยาบรรณในเรื่องของอะไรนะอ่าขออนุญาตเปิดนะครับจะเปิดทันไหมนะครับในเรื่องของตัวนี้ นะครับอ่า นะครับโอ้ ระเบียบตัวนี้นะครับมา สมุดไม่เห็นไม่ใช่นะครับตัวที่กระทำความผิดเกี่ยวกับการอนาจารนะครับ เกี่ยวกับ อ่าไหนเอ่ย นี่ครับมาแล้ว ตัวนี้ครับต้องออกนะเพิ่งมาเร็วๆสดๆร้อนๆมาแล้วลูกอ่ามามาช้าๆอ่าโอเค ให้เราสังเกตนะครับ ใช้อำนาจบังคับหรือทำให้ผู้เรียนนักศึกษาจำยอม ร่วมประเวณีแก้รอแก้อะไร นะครับไล่ออกครับ เมื่อมีเจตนาแล้วแม้จะเป็นเพียงอนาจารยังไม่ได้ร่วมประเวณีก็ถือเป็นระดับความผิดร้ายแรงมากและให้เป็นความผิดกรณีทุจริตต่อหน้าที่ราชการด้วยโดนสองกระทงนะครับหลอกล่อมาแล้ว เด็กเขาหนีทันหรืออะไรก็ถือว่าวินัยร้ายแรงไล่ออกครับ หลอกล่อหลอกลวงพานักเรียนนักศึกษาไปเพื่อกระทำชำเราหรือ นะครับไล่ออก นะครับร่วมประเวณีหรือพยายามร่วมก็ไล่ออกนะครับ นะกระทำอนาจารก็ไล่ออกนะครับไม่ว่าหลายคนหรือคนเดียวนะครับ ถ่ายภาพหรือคลิปผู้เรียนที่ไม่สมควรทางเพศไล่ออกครับมีอันนึงที่อาจจะโดนปลดออกเสพยาเสพติด เล่นการพนัน นะครับเป็นอาจิน นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวใกล้วันมีอะไรอีกเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ นี่ได้แล้วได้แล้วนะครับ ถ้าก็ถามหลักการดำเนินการทางวินัยเบื้องต้นคือสืบ นะสืบสวนหาพยาน นะถ้ามีมูลก็ตั้งกรรมการสอบสืบ <laughs> มูลสอบอ่า นะครับ สืบมูลสอบนะครับสืบสวนมีมูลตั้งกรรมการสอบ นะครับ แล้วถ้าถามขั้นตอนการดำเนินการทางวินัยตั้งแจ้งสอบ ตั้งเรื่องกล่าวหา แจ้งข้อกล่าวหาสอบสวน นะครับอันนี้ออกข้อสอบใช่ไหมอันไหนไม่ต้องสอบสวนเขาเรียกว่าวินัยความผิดปรากฏชัดแจ้งก็คือสารภาพเป็นหนังสือต่อผู้บังคับบัญชา นะครับ บางอย่างนะครับชัดแจ้งเลยนะครับถูกจำคุก นะครับสิ่งที่จะไม่โดนคือกระทำโดยประมาทหรือละหุโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับนะ นะสังเกตคำนะครับสิบห้าวันไม่แรงนะครับแต่ถ้าเกินสิบห้าวันเนี่ยสารภาพด้วยนี่รุนแรงนะครับ สังเกตไหมครับมีคำว่าวินัยไม่ร้ายแรงชัดแจ้ง วินัยร้ายแรงชัดแจ้งนะครับ กรรมการมีกี่คนเราก็ตอบว่าอย่างน้อยสามคน ประธาน ตำแหน่งวิทยาฐานะไม่ต่ำกว่าผู้ถูกกล่าวหา กรรมการอีกสองคน นะครับหนึ่งในนั้นต้องเป็นนิติกรหรือผู้ผ่านการอบรมทางกฎหมายหรือมีความรู้ อย่างน้อยสามคนครับ ถ้าเขาถามวันวิธีจำวันนะครับสามแจ้งเจ็ดร้องสิบห้าทราบหกสิบสอบหนึ่งร้อยแปดสิบเศษขยายเก้าทับยี่สิบเจ็ดหมายความว่าผู้เป็นประธานแจ้งกรรมการให้ทราบว่าเป็นกรรมการภายในสามวัน คนที่ถูก กล่าวหาให้ร้องคัดค้านการตั้งกรรมการภายในเจ็ดวัน นะครับสามแจ้งเจ็ดร้องสิบห้าทราบนะครับไม่ไม่จะเซ็นหรือไม่เซ็นก็ช่างนะครับผู้ถูกกล่าวหาถือว่ารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อล่วงพ้นสิบห้าวันไปแล้ว นะครับไปรษณีย์เขาก็ส่งไปนะครับนะ แล้วกรรมการก็เริ่มสอบสวนภายในหกสิบวัน ขยายได้คราวละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอ่า นะครับแล้วก็ถ้าเป็นวินัยไม่ร้ายแรงเก้าสิบวันขยายได้คราวละหกสิบ นะครับวินัยร้ายแรงสองร้อยเจ็ดสิบวันนะครับสูงสุด สองปีต้องเสร็จนะครับสามแจ้งเจ็ดร้องสิบห้าทราบหกสิบสอบหนึ่งร้อยแปดสิบเสร็จ สองปีทุกอย่างต้องจบนะครับ นะ ต่อมานะครับ มีสองคำที่ควรให้จำคือคำว่าการพักราชการ การให้ออกจากราชการต่างกันตรงไหนครับ การพักราชการไม่ขาดจากตำแหน่งและเงินเดือน ส่วนให้ออก ขาดจากทั้งตำแหน่งและเงินเดือนระหว่างสอบสวน นะทีนี้เขาก็จะถามอีกอันนี้ที่เคยถามนะครับกรณีสอบสวนเสร็จแล้ว นะครับไม่ผิด ได้รับเงินคืนเต็มจำนวน ผิดแต่ไม่ถึงออกจ่ายครึ่งหนึ่ง ผิดถึงออกจากราชการไม่ได้รับคืนสักบาท นะครับ ข้อนี้จะถามอะไรครับอำนาจของผู้อำนวยการในการลงโทษนี้ของเก่าครับ ไม่เอาฉบับใหม่ครับ เขาจะถามท่านว่า ผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือรองรักษาการหรือรักษาราชการแทนหรือครูที่ได้รับมอบหมายรักษาราชการเทียบเท่าผู้อำนวยการเนาะ มี สิทธิ์เป็นผู้บังคับบัญชาของการครูในสถานศึกษานะมี มีสิทธิ์ในการลงโทษผู้กระทำวินัยไม่ ร้ายแรง ภาคทัณฑ์ หรือ ตัดเงินเดือนได้แค่สองอันนะครับ ในครั้งหนึ่งในอัตราร้อยละสอง ร้อยละสี่ นะครับ ของเงินเดือนผู้นั้นในวันที่ผู้นั้นได้รับคำสั่งลงโทษเป็นเวลาหนึ่งเดือน สองเดือนสามเดือน อืมสองสี่หนึ่งสองสามสองสี่หนึ่งสองสามเดือน <laughs> นะครับ อ่าโอเคครับ การอุทธรณ์ได้ร้องทุกข์ให้กระทำภายในสามสิบวันต่างกันตรงไหน สังเกต keyword นะครับ อุทธรณ์ถูกลงโทษทางวินัยร้องทุกข์ไม่ได้รับความเป็นธรรมคับข้องใจถูกตั้งกรรมการสอบ นะครับเล็กๆบอกอกคสวินัยไม่ร้ายแรงเนาะนะครับ ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนวินัยร้ายแรงอะไรครับ อ่าปลดออกไล่ออกนะ อุทธรณ์ต่อกคส แต่ถ้าร้องทุกข์เนาะเล็กๆ <laughs> ไม่ได้รับความเป็นธรรมครับข้องใจกับผอ.โรงเรียนใช่ไหมใหญ่ขึ้นมานะครับก็อกคส แต่ถ้าเป็นวินัยร้ายแรงอะไรครับให้ออกจากราชการ อย่างเงี้ยโอ้ถูกพักราชการอย่างเงี้ยโอ้แรงๆก็กคส นะครับทำเป็นหนังสือนะครับ โทษหกกรณี นะครับนะการประพฤติชั่วเล่นการพนันนะครับสังเกต keyword นะครับเขาไม่ให้เล่นก็ไปเล่นปลดออก นะครับเขาไม่ให้เล่นอะไรครับหวยใต้ดินซื้อลอตเตอรี่ไม่ผิดแต่ซื้อในเวลาราชการก็ผิด นะครับอนุญาตแต่ใช้เวลาราชการก็ปลดออกนะครับไปเล่นม้า <laughs> นะโอเคประพฤติชั่วโดยเสพสุรานะครับนะสูงสุดปลดออก นะครับละทิ้งไม่อยู่ทอดทิ้งมาบ้าง <laughs> นะครับไม่เกินสิบห้าวันปลดออกมันจะมีลักษณะคำมาเล่นคำนะสังเกตอย่าเกินนะครับเกินเมื่อไหร่นะครับนะถึงขั้นไล่ออกทันทีนะครับเหตุราชการเสียหายร้ายแรง นะครับนะวันที่เกิดเหตุผู้ระเบิดนักเรียนเสียชีวิตครูไม่อยู่ควบคุมดูแลองเหตุสุดวิสัย นะครับ นะมีแบบติดต่อไม่ติดต่อไม่เป็นไรครับมาเรามาดูลายมือชื่อ นะครับถ้าเจตนาปลอมแปลงก็ไล่ออกจากราชการถ้ากระทำโดยประมาทสูงสุดปลดออก นะครับ อนาจารเมื่อกี้ดูแล้วนะครับนะตอนนั้นบอกอนาจารพยายามเท่ากับปลดออกข่มขืนไล่ออกเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับมีเจตนาแม้ยังไม่ได้ทำถือว่าอนาจารไล่ออกนะครับ คำถามมาครับ การออกจากราชการมีกี่กรณีออกหกให้เก้าอ๋อหนึ่ง เสียชีวิตออกจากราชการสองเกษียณสามลาออกสี่ถูกสั่งให้ออกห้าถูกสั่งปลดออกไล่ออกหกถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ นะครับ ออกหกให้เก้าอ่ามาเจอคำว่าให้ออกมีเก้ากรณีขาดคุณสมบัติจำได้ไหมครับล่าสุดปีที่แล้วเขาออกสี่โรคต้องห้ามจำได้ยัง <laughs> มีโรคอะไรครับโรคเท้าช้างติดยาเสพติดเรื้อรังพิษสุราใช่ไหมไม่มีโรคเรื้อนนะครับของเก่ามีโรคเรื้อนอ่ะกลับมาไม่พ้นทดลองราชการในรอบสองปีนะครับนะ นะถูกสั่งให้ออกรอฟังศาลสอบสวนนะครับรับเหตุบำเหน็จทดแทน นะครับมีหลายข้อย่อยนะครับหย่อนความสามารถมีมลทินจำคุกนะครับรับราชการทหารแล้วต้องกลับภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันถ้าหลังนั้นก็ถือให้ออก นะครับ โอเคคำต่อมาครับการนำไปใช้ นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนมีอำนาจอนุมัติการเดินทางไปราชการ ภายในจังหวัดหรือภายในเขตพื้นที่ นะครับ นะใช่ไหมครับให้กับตัวเองให้กับข้าราชการครู นะครับแต่ต้องรายงานผอ.เขตทราบเดือนละหนึ่งครั้ง แล้วผู้อำนวยการโรงเรียนก็มีอำนาจอนุมัติไปราชการของข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการได้ทั่วราชอาณาจักรมีหนังสือมาแล้วก็อาเธอไปราชการหน้าพาเด็กไปแข่งศิลปะหน้าอย่างเงี้ย นะครับ